ขายครับ รถขุด KUBOTA KX เก้าหนึ่ง สาม Super X คันนี้สภาพเดิมครับ เป็นรถศูนย์ประเทศไทยมาในรูปแบบตู้เก๋งบูมตรง แท็กเหล็กใบมีดบุงกี มีลายยักษ์ปลายไปปิ้งไปพร้อมต่อได้หมดครับ หัวยักษ์หัวสว่าน ช่วงล่างคันนี้สภาพสวยมาก คันนี้ใบแท็กหนาเลยครับ เฟรมดี ตัวเดินเร็วครับ ซ้ายขวา ซ้ายขวาทำงานคล่องตัวเลย ตู้เก๋งสภาพสวยเดิม ในส่วนของด้านหลังก็สีสันเดิมๆครับ อาจจะมีรอยถลอกบ้างตามการใช้งาน อยู่ในสภาพที่ดี เครื่องยนต์มาในรูปแบบเครื่อง KUBOTA ครับ เครื่องเดิม ปั๊มไฮดรอลิกเป็นรูปแบบปั๊มนิ้วแล้ว ทำงานดีทำงานไวครับ เป็นที่นิยมในบ้านเรามากสำหรับรถขุด KUBOTA ในไซส์ขนาด สาม ตันกว่า มีตู้เก๋งติดแอร์เรียบร้อยครับ แอร์มาจากโรงงานนะครับผม อันนี้ภายในก็ประมาณนี้เลย ท่านใดมองหารถใช้งานอยู่ในสวนในก่อสร้างครับ ลุยให้คุณลูกค้าได้หมดเลย boom arm ยาวพิเศษตักขึ้นหกล้อได้แบบสบายๆบุ้งกี่เดิมมีที่เกี่ยวของยกของด้านหลังได้ ท่านใดสนใจมองหาอยู่คันนี้ ราคา สี่แสนสองหมื่น บาทครับ ตัดสินใจซื้อตอนนี้ผมส่งให้ฟรีทันทีทั่วประเทศไทย ที่สำคัญราคานี้ยังต่อรองได้อีกครับ อยากซื้อเท่าไหร่อยากต่อเท่าไหร่โทรมาคุยได้เลยครับ ขายได้ขายทันทีไม่มีกักครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ ฝ่ายขาย ศูนย์ หก หนึ่ง หก เก้า หก ศูนย์ หนึ่ง หก ศูนย์ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ